สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เรื่องเล่า เล่าเรื่อง วันนี้เราจะพูดถึง หินธาตุกายสิทธิ์รอยพระบาททองแดง สุดยอดแห่งคต หินธาตุกายสิทธิ์รอยพระบาททองแดงทรงเครื่อง เกิดจากบารมีขององค์พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ลงมาสถิตในหิน จนกลายเป็นกายสิทธิ์ เกิดเป็นสัญลักษณ์รอยพระบาท เป็นหินรูปรอยเท้าและมีลายเส้นเต็มรอยเท้าไปหมด เนื้อหินจะเป็นสีแดงคล้ำ จึงเรียกกันว่าหินธาตุกายสิทธิ์รอยพระบาททองแดงทรงเครื่อง และได้มีองค์พญานาคราชเก้าเศียรสีทอง เป็นพญานาคระดับโพธิสัตว์ มาสถิตมารักษาหินธาตุกายสิทธิ์ด้วยตัวท่านเอง หินธาตุกายสิทธิ์รอยพระบาททองแดงทรงเครื่อง ถือว่าเป็นคดสายนิพพาน และถือได้ว่าเป็นคดที่หาได้ยากมากๆ โอกาสเกิดขึ้นยากมาก หนึ่งในแสนในล้าน ถึงจะเห็นสักชิ้นหนึ่ง ยากกว่างมเข็มในมหาสมุทรเสียอีก และถือได้ว่าเป็นสุดยอดของมงคล แห่งคดเลยทีเดียว ดังนั้นเทพเทวาทุกๆองค์ ได้รับหน้าที่ดูแลธาตุกายสิทธิ์ ออกมาทำหน้าที่ช่วยเหลือลูกหลาน หรือผู้ที่เคยสร้างบุญร่วมกันมา มาร่วมสร้างบุญบารมี อานุภาพครอบจักรวาล ดุจแก้ววิเศษใช้อธิษฐานได้สารพัดใจนึก หินธาตุกายสิทธิ์รอยพระบาท เป็นหินธาตุกายสิทธิ์ชั้นสูง ที่บังเกิดได้ยากยิ่ง มีธาตุธรรมของพระโพธิสัตว์ระดับสูง ลงมาสร้างบารมี ปกปักรักษารอยพระบาท เพื่อสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาไว้ให้ยืนยาวชั่วสงไขย รอยพระบาทนี้ถือว่าเป็นวัตถุธรรมวัตถุธาตุที่เป็นตัวแทนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาตั้งแต่อดีตกาลที่ชาวพุทธเคารพศรัทธา ยกย่องเลื่อมใส บูชาเสมือนหนึ่งว่าได้กราบพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์จริงเลยทีเดียว จะพบเห็นได้เฉพาะประเทศที่อยู่ในพุทธภูมิเท่านั้น และในคลิปนี้หากมีเนื้อหาข้อมูลผิดพลาด ฝากคุณผู้ชมทุกท่าน คอมเมนต์ด้านล่างมาบอกกันด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่อง เรื่องเล่า เล่าเรื่อง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ